ในช่วงวัย ยี่สิบ ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมากเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกการตัดสินใจของเราในวัยนั้นจะเป็นตัวกำหนดสำคัญในหน้าที่การงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ และสังคมที่เราจะอยู่ในอนาคต เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยู่ในช่วงวัยนี้ ผมเข้าใจดีเลยครับ ว่าคุณก็คงจะรู้สึกกดดัน แล้วก็อาจจะรู้สึกสับสน ว่าควรจะเลือกเดินบนเส้นทางไหนดี เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในอนาคต และใน podcast episode นี้ผมได้นำบทความหนึ่งที่จะสามารถช่วยเราได้ ซึ่งจะเกี่ยวกับ สิบเอ็ด บทเรียนที่เราน่าจะรู้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เพื่อที่เราจะได้สามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ครับ
You are listening to the Library Podcast on The Article.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Library Podcast ในช่วง The Article กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน podcast episode นี้ผมได้นำบทความหนึ่งมาจากทางคุณนิก ฮาราลัมบัส กับหัวข้อที่ว่า eleven things I wish I knew when I was twenty สิบเอ็ด สิ่งสำคัญที่น่าจะรู้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ สำหรับใครที่เลยอายุ ยี่สิบ มาแล้วก็สามารถนั่งฟังไปด้วยกันได้นะครับ เพราะทั้ง สิบเอ็ด บทเรียนนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนยังสามารถเริ่มต้นเรียนรู้ได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องคำนึงและให้ความสำคัญกับมันไปตลอดชีวิตครับ ข้อที่หนึ่ง Travel ท่องเที่ยวครับ ในช่วงที่เราอยู่ในวัย ยี่สิบ ถือว่าเป็นช่วงที่ perfect มากๆเลยครับ ในการที่เราจะออกไปท่องโลกกว้าง ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ พบเจอผู้คนใหม่ๆ เพราะในช่วงวัยนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรามีความรับผิดชอบน้อยที่สุดครับ สิ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่สำคัญ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณได้ไปพบเจอสถานที่ที่มันโด่งดัง หรือว่าที่มีคนเยอะๆนะครับ แต่มันเกี่ยวกับการท้าทายตัวตนของคุณครับ เพราะว่าการที่ได้ออกไปท่องเที่ยว โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไปเที่ยวคนเดียวนะครับ มันจะเป็นการออกจากคอมฟอร์ตโซนมากๆเลยนะครับ ในมุมมองของหลายๆคนที่ผมได้มีโอกาสได้พบ หรือว่าได้ดูจาก YouTube เขาจะบอกเลยว่าการเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดคนเดียว มันมีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าตัวตนของเขาเลยนะครับ มันเกิดการตั้งคำถามว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร เขาต้องการอยู่กับคนแบบไหน เพราะในการท่องเที่ยวหนึ่งครั้ง คุณจะได้รับประสบการณ์มากมาย มากกว่าการที่คุณเรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างแน่นอนครับ ข้อที่สอง build things สร้างสิ่งที่คุณต้องการ ทางคุณนิกบอกว่าแทนที่เราจะให้เวลาช่วง ยี่สิบ ต้นๆของเราไปกับการทำงานใน corporation งานขององค์กร แล้วทำความฝันของใครบางคนให้เป็นจริงเนี่ย เราควรจะถอยออกมาแล้วลองมาถามตัวเองดูอีกครั้งว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจะทำจริงๆในชีวิตนี้ ซึ่งการที่คุณจะสามารถเรียกว่าตกตะกอนความคิดนี้ได้ ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมาจากการท่องเที่ยวก่อนครับ การเที่ยวในโลกกว้างเนี่ยก็กลับไปข้อแรกใช่ไหมครับ มันจะทำให้คุณรู้จักตัวตนของคุณมากขึ้น รู้ว่าคุณชอบแบบไหน และอยากจะอยู่กับคนแบบไหน และด้วยการทำแบบนั้นแหละครับ คุณก็จะรู้แล้วว่าคุณต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบไหน ต้องการสร้างธุรกิจอะไร เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง แล้วผมก็เชียร์มากๆว่าเรื่องของการทำตาม passion ของคุณ มันเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ถ้าเกิดคุณได้ลองทำตาม passion คุณจะรู้สึกสนุกมากขึ้นในการทำงาน คุณจะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้เป็นชีวิตที่คุณตื่นเช้ามาแล้วไปทำงาน ตกเย็นแล้วกลับบ้านนอนเป็นวนลูปที่ดูอาจจะน่าเบื่อ แต่ถ้าเกิดคุณมี passion คุณมีเป้าหมาย คุณมี vision คุณมีวิสัยทัศน์ ว่าคุณต้องการจะสร้างสิ่งไหน สร้างอะไรเพื่อให้กับกลุ่มคน คุณจะมีแรงไฟแรงกายแรงใจในการทำงานมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมมักจะเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆเลยก็คือ อย่ากลัวที่จะทำตามความฝัน หรือว่าไปเดินบนเส้นทางที่หลายๆคนไม่เดินครับ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือการโตมาแล้วพบว่าตัวเองอยู่ในวัยอายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบ แล้วพบว่าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณควรทำ แล้วคุณรู้สึกเสียดายครับ นั่นเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวที่สุดแล้วครับ ข้อที่สาม Read อ่านหนังสือ ทางคุณนิกบอกว่าเรื่องของการอ่านหนังสือมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับ ที่เราควรจะอ่านในทุกๆวัน เพราะว่าเรื่องของหนังสือเนี่ยมันเป็นหนึ่งในการเรียนรู้หนึ่งในวิธีที่เรียกว่า effective ที่สุดอย่างหนึ่งเลยครับ คุณอ่านหนังสือเนี่ยคุณจะได้ประสบการณ์ของชีวิตเรื่องราวของคนที่เขามาเขียนเนี่ยเยอะมากๆ เรื่องราวของเขาที่ใช้เวลาทั้งชีวิตในการตกตะกอนคุณสามารถเรียนรู้สิ่งนั้นได้ภายในเพียงแค่นับวันหรือว่าอาทิตย์ด้วยซ้ำ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่คุ้มค่ามากๆครับ และการอ่านหนังสือก็จะเป็นการช่วยเพิ่มองค์ความรู้ให้กับคุณ และพอคุณมีความรู้ คุณจะสามารถทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนครับ เพราะสุดท้ายความรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ข้อที่สี่ Stop watching television หยุดดูทีวี และแน่นอนครับ สำหรับข้อนี้ก็จะรวมถึงโซเชียลมีเดียด้วย เพราะว่าการที่เราเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าเราดูทีวีนะครับ แน่นอนมันสามารถให้ความสุขกับเราในระยะสั้นได้ แต่ว่าในระยะยาวมันจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์กับคุณครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องยอมรับจริงๆว่ามันไม่ได้ทำให้คุณเติบโตไปข้างหน้า คุณให้เวลากับมัน แต่สุดท้ายแล้วบางทีถ้าคุณให้เวลากับสิ่งนั้นมากไป มันจะกลายเป็นเรื่อง toxic กับตัวคุณมากกว่าครับ เพราะว่าพวกของเทคโนโลยีหรือการดูทีวีหรือว่าการเสพสื่อที่มันทำให้เรารู้สึกดี มันทำให้เราหลั่งโดปามีนชนิดหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นโดปามีนที่เรียกว่า cheap โดปามีน โดปามีนที่มันไม่มีคุณภาพ แล้วโดยภาพรวมถ้าเกิดคุณรับสารโดปามีนแบบนั้นเยอะๆ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากครับในการที่จะทำในสิ่งที่มันยาก อย่างเช่นการอ่านหนังสือออกกำลังกายการสร้างธุรกิจ หรือว่าการปั้นแบรนด์ของตัวคุณเอง การทำสิ่งเหล่านี้มันจะผลิตโดปามีนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นโดปามีนที่มันมีคุณภาพมากกว่า แต่แน่นอนมันเพราะมันเป็นสิ่งที่ยาก มันจึงใช้เวลานานมากกว่าในการกว่าที่คุณจะรู้สึกดี และนั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณควรกำจัดหรือว่าลดจำนวนโดปามีนระยะสั้นของคุณลง เพื่อที่คุณจะได้มีความสามารถมากพอในการรับมือ กับการทำสิ่งที่มันยาก เพื่อรับสารโดปามีนที่มันมีคุณภาพมากขึ้นในชีวิตของคุณครับ ข้อที่ห้า Career เส้นทางอาชีพครับ สำหรับข้อนี้ทางคุณนิกเขาแนะนำมากเลยว่าถ้าคุณจะเลือกเส้นทางอาชีพไหน ขอให้เส้นทางอาชีพนั้นเป็นเส้นทางที่คุณอยากจะทำจริงๆ คุณมี passion กับมันจริงๆ และคุณก็อยากจะเติบโตให้เหมือนกับคนที่อยู่ใน top ของสายงานนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพบว่าคุณอยู่ในสายงานที่คุณไม่ชอบเลย แต่คุณก็กลัวที่จะลาออก ผมขอแชร์นิดนึงแล้วกันครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยครับที่คุณจะลาออก เพราะสุดท้ายถ้าเกิดคุณมองย้อนกลับมาจากวัยอายุ หกสิบ ถ้าเกิดคุณยอมอดทนทำงานเดิมจนถึงอายุ หกสิบ ปี นั่นเท่ากับว่าคุณจะรู้สึกเศร้าแบบนั้นไปตลอด ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีของชีวิตการทำงานเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะลาออก แล้วก็กระโดดจากงานนึงไปอีกงานนึง เพื่อค้นหางานที่คุณรัก งานที่คุณชอบ มันอาจจะใช้เวลา ห้า ปีหรือ สิบ ปี แต่สุดท้ายแล้วคุณจะมีเวลา สิบถึงยี่สิบ ปี ในการที่จะ enjoy กับงานที่คุณทำ แล้วคุณอาจจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยก็ได้ ในสายงานที่คุณชอบ หรือว่าสายงานที่คุณเลือก เพราะฉะนั้นอย่าหยุดมองหาเส้นทางอาชีพที่ตอบโจทย์ตัวคุณจริงๆนะครับ ข้อที่หก Trust ความเชื่อใจ สำหรับข้อนี้แน่นอนครับ เรื่องของความเชื่อใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนทราบกันดีก็คือ ทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตของเราไม่ได้หวังดีกับเราเสมอไป อันนี้ไม่ว่าคุณจะอายุในช่วงวัยรุ่น หรือว่าเอ่อตั้งแต่มัธยมใช่ไหมครับ มหาลัย หรือว่าในช่วงวัยทำงาน ผมเชื่อว่าแต่ละ stage ในชีวิตก็น่าจะเจอเรื่องของการหักหลังมาแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็อยากให้คำนึงไว้เสมอว่าเรื่องแบบนี้ในอนาคตเราจะเจออีกมากครับ เพราะฉะนั้นเวลาเจอใครเราก็อาจจะไว้ใจเขาได้ระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะเรียกว่าระวังเอาไว้นิดนึงแล้วกันครับ สำหรับใครที่คุณดูว่าอาจจะดูไม่น่าไว้วางใจได้ ก็ถือว่าให้ระวังตัวไว้เสมอ เพื่อที่คุณจะได้ไม่เจ็บเองครับ ข้อที่เจ็ด People ผู้คนครับ ทางคุณนิกบอกว่าผู้คนถือว่าเป็นสิ่งที่วิเศษมากเลยนะครับ เพราะว่าทั้งความรู้สึกดีของคุณและความรู้สึกแย่ของคุณ ล้วนมาจากผู้คนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่เลือกผู้คนที่เขามีความเรียกว่าไปในทางบวก positive people ผู้คนที่เขาคอย support กัน คอยเชียร์กันและกัน และพากันเติบโตไปข้างหน้า เราควรให้เวลาอยู่กับคนเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราอยู่ด้วย ถ้าเป็นไปได้เราอาจจะใช้เวลาอยู่กับกลุ่มคนที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขา คนที่เราอยากจะเก่งเท่าเขา เพราะคนเหล่านั้นแหละครับ เขาจะหล่อหลอมให้เราเนี่ยเติบโตมากขึ้น ข้อที่แปด Value Time ให้ความสำคัญกับเวลา เวลานะครับ ถือว่าเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่มันมีวันหมดไปครับ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหามาได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนก็ตาม เวลาของเราครับ มันกำลังนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณควรให้ค่ากับมันมากๆครับ ไม่ว่าจะของคุณเองหรือว่าของผู้อื่น ถ้าคุณมีนัดไปเจอใครบางคน ไม่ว่านัดนั้นมันจะสำคัญขนาดไหนก็ตาม คุณก็ควรจะให้ความสำคัญกับเวลาของอีกฝ่ายครับ คุณก็ควรจะไปตรงต่อเวลา ไม่ควรจะไปสายจริงๆ เพราะว่าการไปสายนั่นเท่ากับว่าเราไม่ได้ให้เกียรติเวลาของเขานะครับ ในทางกลับกัน คุณก็ควรจะให้ค่ากับเวลาของตัวเองมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครในชีวิตคุณที่คุณเห็นแล้วว่า toxic แล้วไม่สมควรได้รับเวลาจากคุณเนี่ย คุณก็ไม่ต้องให้เขาเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องเจอเขาเลย เพราะสุดท้ายสิ่งที่คุณทำคือคุณกำลัง protect เวลาของตัวเองครับ คุณกำลังปกป้องทรัพย์สินที่มีค่าของคุณอยู่ ข้อที่เก้า Fail ความล้มเหลว ทางคุณนิกบอกว่าอย่ามองความล้มเหลวว่ามันเป็นจุดจบครับ แต่ให้มองว่ามันคือจุดเริ่มต้นบนเส้นทางของความสำเร็จ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ ความล้มเหลวจะให้บทเรียนที่สำคัญกับเราเสมอครับ เหมือนที่หนังสือ What I Wish I Knew When I Was twenty น่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ได้บอกไว้นะครับว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความสำเร็จ แต่มันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จต่างหาก เพราะฉะนั้น คีย์หลักเลยครับ เหมือนกับ phrase ของ Startup Fail fast fail forward ครับ ล้มให้ไว แต่ก็ต้องล้มไปข้างหน้า คำว่าล้มไปข้างหน้าคือการเรียนรู้จากมันครับ แล้ววันหนึ่งเราจะเรียนรู้บทเรียนมากพอจนเรารู้แล้วว่าเราต้องทำแบบไหน เราถึงจะสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ครับ ข้อที่สิบ Success ความสำเร็จครับ คุณนิกบอกว่าในช่วงวัย ยี่สิบ เราหลายคนอาจจะขวยขวายอยากจะเป็นเด็กอายุ ยี่สิบ ที่ประสบความสำเร็จไวใช่ไหมครับ เราก็มักจะเห็นแล้วว่าในโลกของโซเชียลเนี่ยมีคนที่เขาประสบความสำเร็จไวเยอะมากๆ แต่อย่าลืมว่านั่นคือส่วนน้อยมากๆเลยนะครับ โซเชียลมีเดียอาจจะทำให้มันดูเยอะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่น้อยมากเลยครับ เมื่อเทียบกับคนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องรีบพุ่งเข้าหาความสำเร็จครับ เราควรจะมองเรื่องของความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เป็นปลายทาง แต่ว่ามันคือการเดินทางที่มันไม่มีจุดจบต่างหาก เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราลองคิดดูดีๆ เมื่อตอนเราอยู่ม.ปลาย ความสำเร็จของเราคืออะไรครับ คือการได้เข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ถูกต้องไหมครับ แล้วพอเราได้เข้ามหาวิทยาลัย ความสำเร็จต่อไปของเราก็คือการได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และสมมุติถ้าเกิดเราได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจริงๆ ณ เวลานั้นเราก็คงจะมองหาความสำเร็จรูปแบบใหม่ๆ ถูกต้องไหมครับ ซึ่งก็คือโลกของการทำงานนั่นเอง และพอไปถึงจุดนั้นมันก็จะมีความสำเร็จใหม่ๆ ที่รอให้คุณไปถึงอยู่อีก เพราะฉะนั้นครับ เรื่องของความสำเร็จมันไม่ใช่ปลายทางจริงๆ แต่ว่ามันคือเรียกว่าเส้นทางที่คุณจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วมันจะไม่มีวันจบสิ้นครับ มันอาจจะฟังดูน่ากลัวนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันคือชีวิตครับ ชีวิตมันคือ journey มันคือการเดินทางที่เราจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จต่อเมื่อคุณได้ใช้ชีวิตที่คุณรู้สึกสนุก มีเวลา มีสุขภาพ ได้ใช้เวลากับคนที่คุณรัก และได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ นี่แหละครับ คือหน้าตาของความสำเร็จที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็น ข้อที่ สิบเอ็ด patience อดทนครับ แน่นอนครับ ในวัย ยี่สิบ เรามีเป้าหมายเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ เราอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำเต็มไปหมดเลย แล้วเราอยากจะทำสิ่งนั้นให้ได้เสร็จไวๆ แต่ความจริงก็คือสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องรู้จักคำว่าอดทนครับ บางทีเรื่องของกระบวนการในการที่คุณจะไปถึงเป้าหมายเนี่ย มันใช้เวลาจริงๆครับ ไม่ว่าคุณอยากจะมีหุ่นแบบมี ซิกแพ็ค มีหุ่นที่ดี สามารถสร้างธุรกิจที่มั่นคง สามารถเติบโตในที่การงานได้ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ใช้เวลานานครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีเลยก็คือความอดทน เพราะสุดท้ายแล้วสมมุติละกันถ้าเกิดคุณได้ความสำเร็จนั้นมาจริงๆในระยะเวลาอันสั้น คุณก็จะไม่เห็นค่ามันครับ เพราะว่าคุณได้มันมาไวเกินไป แล้วคุณก็จะไม่สามารถรักษามันไว้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่มันใช้เวลานานในการที่เราจะไขว่คว้ามันมาได้ เราจะเห็นค่ามันมากๆ แล้วเราก็จะรักษามันไว้ได้นานครับ และนั่นนะครับ คือบทเรียนจากบทความ สิบเอ็ด สิ่งสำคัญที่น่าจะรู้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมได้สรุปมาให้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าทั้ง สิบเอ็ด ข้อนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แน่นอนเราอาจจะเคยได้ยินผ่านๆมาแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงเลยก็คือทั้ง สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอไปตลอดชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือ เราก็จะต้องเรียนรู้แบบ lifelong learning เรียนรู้ไปตลอดชีวิต เรื่องของความสำเร็จมันก็ไม่มีจุดจบครับ คุณจะพบเจอกับความล้มเหลว แล้วก็ความสำเร็จไปตลอดชีวิตเช่นกัน แล้วก็อีกหลายๆข้อครับที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพกัน เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งสำคัญคือไม่ใช่ว่าเราเข้าใจ สิบเอ็ด ข้อนี้แล้วแล้วจบนะครับ แต่เราต้องพยายามเข้าใจมันและเรียนรู้จากมันไปตลอดชีวิต หวังว่า podcast episode นี้จะช่วยทุกคนได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะครับ และก่อนที่เราจะจากกันไป ผมมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังครับ ในเร็วๆนี้ทาง The Library จะสร้างเนื้อหาสุดพิเศษเป็น Premium Content ซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่เจาะลึกมากขึ้น มี Case Study มากมายของคนและบริษัทที่ประสบความสำเร็จ มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เรียนรู้กันครับ สำหรับใครที่ฟัง podcast ของ The Library เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าอยากเรียนรู้เนื้อหาที่มันเข้มข้นมากขึ้น Premium Content จะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ โดยจะมีเนื้อหาใหม่ๆมาอัปเดตให้ทุกอาทิตย์ ซึ่งทุกคนจะสามารถเข้าถึงเนื้อหา Premium Content นี้ได้ผ่านเว็บไซต์ของทางเรา โดยจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้นะครับ และถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้ผ่านการอ่าน ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบ สำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ